พ่อมือน้อยออกไปหั่น ตอนนี้ละอาศัยน้องสาวอยู่ น้องสาวแล้วนี่ย่างก็บ่ได้ลวงเอา เนี่ยที่ฮักแล้วนี่แค่นี้ ยกติดเตามากก็มาเฮ็ดตรงนี้ ปลาตัวตัวหนึ่งอยู่เป็นสาวเนาะถามว่าเฮ็ดหยังบ่ไหวหูตาก็บ่ดี เพิ่นบ่ช่วย อันพวกพิการแน่พวกพัดลมก็อยู่บ่ได้มันอับ
อ๋อ
ถ้วยเฮ็ดหยังก็ลงนี่ นี่มองนอนคอย ตัวเดี๋ยวสิว่า ตัวเพิ่นมาหลังนี้น้อยอยู่จักหลังเขาเอาโอ้ยคุณเอาแล้วคุณอยู่เอาที่ข่อยก็น้อยใจคือกัน อยู่น้อยนึง เดินหมุนออกทั้งทางไปฝุ่นเขาก็หมุนไป อยู่ได้ยังสี่ละอันนั้น มันท้องก็กินทุกวันโยพิการก็บ่พอใจเจ้านายเอ้ยบ่พอดอกข่อยก็หา เราไปละโตตะกี้ยังสิว่า20ตัวมันตาย ตายนี่กินอาหารพิษต้นแดงตาย ไปหาก็บ่ค่อยเห็นเลยไปไกลดอกฟ้าก็อยู่สวมไว้ก็เห็นจังซี่ละองค์หายบ้านก็จังซี่ละบ่มีหยังดอก เพิ่นช่วยเหลือบ่ได้ หัวใส่บ่น้ำข่อยเปียกเบิดมื้อนึงข่อยก็ไปหาตั้งกะจีมา ตั้งพุ่นแล่นออกไป โอ้ยขึ้นมาได้โอ้ยอันนี้ น้อย หานี่ละหลายนี่บ่มีแนวนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดหมันให้แน่ เบิ่งก็รับตาอยู่เลยอย่าง
อยู่ใกล้ๆยายอ้อเนาะ มุกก็ย้อนไปหายายอ้อติล่ะ
แม่นบ่อีแอวอยู่เขาอยู่ ก็ลำบากอยู่ผู้เดียวเนาะเงินทองก็บ่มีอันเพิ่นให้อันเงินไอ้ อันนี้ละซอยเหลือนี่ละบัตรตัดนี่ละกินไปเดือนเดือนหนึงกับเงินพิการตา
ครับ ครับ
เดือนละ1,000 กว่าบาทกระทั่งค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
มีงานบุญงานท่านก็ไปทำบุญทำทานซอยเขาคือกันไปจังซี่ล่ะ
ครับ
บ้านก็หัวนี่ ก็ซื้ออยากซื้อกินไปจังซี่เบิดเบิดบ่มีฮอดสิกินได้อดคือกัน
ครับ
แต่ว่าทั้งค่าน้ำค่าไฟทั้งเทื่อน้องก็ออกให้
ยายอยู่กับไผครับนี่
ค่าน้ำอยู่ผู้เดียวลูกเต้าก็บ่มี
อ๋อ
แต่ก่อนมีแฟนอยู่เขาตายอยู่กะ
อ๋อ
เพิ่นก็มีบ้านหนึ่งก็ได้กันโดนเนาะเขามาตายก่อนก็เลยลำบากบ้านช่องก็เลยบ่มีหยังแม่ก็มีอยู่นำเด้แต่ก่อน ยังมีลูกหลานให้กินบัดนี้แม่ตายลูกหลานเขาก็บ่ได้ให้แล้วเขาก็อยู่บ้านเขาเขาหากินเอง
ครับ
ก็ผู้นั้นผู้นี้ล่ะให้กินแน่เขาที่โตน แล้วก็ให้ข้าวให้ปลาเขาให้กินเรื่อยล่ะ มันบ่แข็งแรงคือเก่าแต่ก่อนนี่โอ้ยบ่อยู่บ่เซาดอกข่อยเผาถ่านตัดไม้ข่อยไปดุเดี๋ยวนี้ไปไสก็บ่ได้ล่ม อยากให้หน่วยงานมาซอยเหลือเฮ็ดบ้านน้อยให้จักหลังแหน่เพราะว่าบ้านก็บ่มีที่ก็บ่มีอยู่ผู้เดียวเพราะอาศัยเพิ่นเนี่ยอยู่เซาของเพิ่นเดี๋ยวนี้ย่างมานี่ก็ให้เพิ่น
ครับ
ซอยเขาเดือนละ50 บาท
ครับ
ซอยน้องสาวที่วัดเขาเสาปีละ 600 ก็ซอยเขา
อ๋อเช่าที่วัดอยู่ครับ
ซอยค่าขยะค่ายางของเขาก็มาอาศัยน้องสาว
ครับ
นี่น้องผู้หนึ่งนั่งอยู่หันนี่น้องลามันไปเฮ็ดงานมันกับมีการเขามีผัวตัวบ่มี เขาก็พอได้กินตัวนั่นบางทีบ่มีเงินมื้อนั้นเขามาเก็บค่าน้ำ30
อ๋อ
บาทบ่เอื้อก็บ่มีออกให้เอื้อก่อนเด้อเดี๋ยวเอื้อได้สิให้เขาก็ออกให้ มีแกงมีต้มเหลือเขาก็ให้กิน
ครับ
โอ้ยขันแข็งแรงข่อยคนดูตัวหาปูหาปลาข่อยอยู่บ่เป็นนี่เขาว่าไปตกน้ำตายเด้อข่อยจังบ่ไป
ครับ ครับ
ข่อยบ่อยู่บ้านจักเทื่อ หน้าตัดฟืนเผาถ่านข่อยไปพุ่นนี่ดุงตัดไปเผาได้เป็น10กระสอบเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังก็บ่ไหว
ครับ
แก๊สก็บ่มีนี่เมื่อวานนี้พอดีได้เงินเขาให้200กว่าบาทเลยไปซื้อข้าวสารมาเครื่องถังกับเตา
ครับ